สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา spoil Berserk ตอนล่าสุด ตอนที่ 372 นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่กรีฟีสลักพาตัวแคสกามา กรีฟีสก็เอาแคสกามาขังไว้ในปราสาทของมัน และพอแคสกาตื่นขึ้นมา แล้วเห็นว่าตัวเองอยู่ในปราสาทที่หรูหรา แคสกาก็งงๆ แล้วก็นึกว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ แต่พอพวกนางสนมบุกเข้ามาทำการปรนนิบัติ แคสกาก็ตระหนักได้ว่านี่มันคือเรื่องจริง พวกนางสนมเอาชุดเดรสลวดลายปีกนกสีแดงสดมาให้แคสกาสวมใส่ แล้วหนึ่งในนางสนมก็บอกว่าชุดที่แคสกากำลังใส่อยู่ตัดเย็บขึ้นโดยช่างตัดเสื้อฝีมือดีของเมืองนี้ จากนั้นพวกนางสนมก็พาแคสกาไปเดินชมวัง แล้วแคสกาก็ได้เห็นต้นไม้พฤกษาโลกแบบใกล้ๆเป็นครั้งแรก ซึ่งคนที่ฟาลโคเนียต่างก็เรียกต้นไม้ต้นนี้ว่าต้นเกลียวยักษ์ แล้วแคสกาก็ได้เดินไปเห็นทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินขบวนไปทำภารกิจกันอยู่ แล้วพอพวกสนมบอกว่าพวกทหารกลุ่มนี้ก็คือกองพันเหยี่ยวใหม่ของกรีฟีส แคสกาก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาเมื่อเธอได้ยินชื่อกองพันเหยี่ยว จากนั้นนางสนมก็พาแคสกาไปเจอกับพวกเด็กๆที่กำลังเล่นกันอยู่ในทุ่งดอกไม้ แล้วก็เนื่องจากว่าพวกเด็กๆไม่ได้มีความผิดอะไร แคสกาก็เลยไปเล่นด้วย จากนั้นพวกนางสนมก็พาแคสกาไปกินอาหารสุดหรู ซึ่งถึงแม้ว่าแคสกาพยายามจะเก็บอาการ แต่สีหน้าของเธอก็ปิดไม่มิดว่าอาหารพวกนี้มันอร่อยมากๆ จากนั้นพวกนางสนมก็พาแคสกาไปอาบน้ำกรีฟีสพยายามยัดเยียดความสุขสบายให้กับแคสกาเพื่อให้แคสกาลืมความลำบากในการใช้ชีวิตข้างนอก แต่ถึงแม้ว่าชีวิตที่นี่มันจะมีความสุขสบายแค่ไหน แคสกาก็ยังไม่ลืมพวกพ้อง และคนที่แคสกาคิดถึงมากที่สุดก็คือกัส ตอนแรกที่แคสกาได้สติขึ้นมา สิ่งแรกที่แคสกาทำก็คือ พยายามจะหนีกลับไปหาพวกกัส แต่พวกทหารของกรีฟีสก็ได้มาขวางเอาไว้ แคสกาพยายามสู้อย่างสุดชีวิต แต่ว่าผู้หญิงคนเดียวที่ไม่มีอาวุธ ต่อให้แคสกามีฝีมือแค่ไหน ก็สู้กองทัพทหารที่มีอาวุธครบมือไม่ได้ แคสกาก็เลยกลับไปหาพวกกัสไม่ได้ ซึ่งถึงแม้ว่าแคสกาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่จริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากคุก เธอไม่สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ต้องมีคนคอยเฝ้าคอยคุมตลอด จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่กรีฟีสกับสี่ขุนพลคู่ใจ แล้วเออร์ไวน์ก็ได้รายงานกับกรีฟีสว่า ตอนนี้นกน้อยถูกขังอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้ว เธอไม่สามารถบินหนีไปไหนได้อีกแล้ว แปลว่าหลังจากนี้ไป ถ้ากรีฟีสกลายร่างเป็นเด็กชายแสงจันทร์ เด็กชายแสงจันทร์ก็จะไม่ได้ไปไหนไกล แต่จะไปอยู่กับแคสกาที่อยู่ในวังของกรีฟีส ซึ่งมันก็จะเป็นการการันตีความปลอดภัยให้กับกรีฟีสได้ในระดับหนึ่ง และพอปัญหาเสร็จไปหนึ่งเรื่อง กรีฟีสก็พร้อมที่จะดำเนินแผนการขั้นต่อไป กรีฟีสจ้องมองมาที่ต้นไม้พฤกษาโลกแล้วก็พูดออกมาว่าทิศตะวันออก ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายความว่าแผนการขั้นต่อไปของกรีฟีสคือการไปบุกดินแดนทางทิศตะวันออก และแล้วสปอย Berserk ในตอนนี้ก็ได้จบลง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ